และนี่คือตัวละครตัวแรกที่แอดวียอมรับว่าปลดล็อกได้ยากสัตว์รัสเซียที่สุดนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ว่ากันมาอย่างนั้น ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้วิธีการปลดล็อกตัวละครตัวนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ วิธีการปลดล็อกตัวละครตัวนี้ก็คือ ภายใน combo ของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ จะต้องมีเผ่ารวมอยู่ภายในทีมนะครับจำนวน สี่ เผ่าขึ้นไปนะฮะคำว่าเผ่าหมายถึงอะไร เผ่าก็คือตรงนี้เลยครับ จะ เขียนว่าเผ่าพันธุ์นะทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีอยู่สี่เผ่านะครับ ภายใน combo ของเรานะครับ มันจะไม่รวมกับสายนะฮะเผ่ากับสายจะแตกต่างกันออกไปนะครับ เผ่าจะอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะขอแค่มีสี่เผ่านะครับ และขึ้นเลเวลเก้าให้ได้เนี่ยครับจะปลดล็อกเจ้า Ryze ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ combo ของเราในวันนี้นะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอเลยก็คือนี่ครับผมในช่วงต้นเกมเนี่ยครับให้เพื่อนๆขึ้นเป็นอ่าซินเชามานะครับ แล้วก็ปลดล็อกป๊อปปี้นะครับ หรือว่าจะใช้ตัวอื่นอย่างอ่าเจ้าจาวานไปก่อนก็ได้นะครับ ตอนที่เรายังไม่เจอซินเชาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำยังไงก็ได้ให้เราปลดล็อกป๊อปปี้ให้ไวที่สุดนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับตัวละครตัวอื่นๆเนี่ยมันจะค่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเคนเน่นนะครับตัวของเคนเน่นเนี่ยนะฮะเป็นยอร์เดนมันก็จะไป combo กับป๊อปปี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อ่าเดมาเซียนะครับซินเชาไอโอเนียนะครับไอโอเนียก็จะมีด้านของ อ่าก่อนหน้านี้เนี่ยให้เพื่อนๆใช้เป็น อ่าอาริไปก่อนก็ได้นะครับ ตัวของอาริราคาสามเหรียญเนี่ยนะครับจะช่วยให้เราตั้งบอร์ดได้ดีมากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะฮะอาริเนี่ยก็เป็นหนึ่งในไอโอเนียเช่นกันนะครับ พอช่วงท้ายเกมเนี่ยเราค่อยเปลี่ยนเป็นไลนะฮะแต่ก่อนหน้านี้ก็ใช้อาริไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น damage เวทเหมือนกันนะครับ ตัวของเคนเน่นนะครับเป็นยอร์เดนแล้วก็เป็นไอโอเนียนะครับทำให้เราสามารถเปิดได้แล้วสาม combo เป็นไอโอเนียเดมาเซียนะครับยอร์เดนนะครับอีกหนึ่ง combo ที่ใช้ได้ง่าย ๆ เลยก็คือนี่ครับทากอนนะครับตัวอะไรก็ได้นะครับหนึ่งตัวมันก็จะขึ้นกลายเป็นสี่เผ่าแล้วนะฮะทากอนอยู่ในเผ่าพันธุ์นะครับยอร์เดนอยู่ในเผ่าพันธุ์นะครับเดมาเซียเผ่าพันธุ์นะครับแล้วก็ไอโอเนียเผ่าพันธุ์นะครับเพียงแค่นี้ครบสี่เผ่าพันธุ์แล้วขึ้นเลเวลเก้าให้ได้ปลดล็อกไหลนะครับและที่ที่เหลือก็แล้วแต่เลยครับว่าอยากจะใช้ตัวอะไรนะครับ ผมแนะนำเป็นอาอาเซียนะครับเพื่อปลดล็อกชูริมานะครับ เล่นแพ้ชนะสลับกันนะครับปลดล็อกตัวนี้นะฮะโหดมากหรือว่าเล่นแพ้ต่อเนื่องปลดล็อกนาซัตก็โหดเช่นกันนะครับในตอนท้ายเกมเนี่ยนะครับเราจะใช้เซตเป็นไอโอเนียนะครับ เพิ่มให้เป็นสามไอโอเนียแล้วก็เปลี่ยนจาวานออกใช้การเลนแทนนะครับ ตัวของจาวานกับการเลนเนี่ยคุณสมบัติเหมือนกันนะอ่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการทำนะฮะฟังดูแล้วเหมือนไม่ยากเดี๋ยวไปชมในเกมกันเลยดีกว่าครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเรามากันไวสักนิดหนึ่งนะครับ augment แรกนะที่ผมหยิบมาก็เป็นนี่เลยครับผมสำหรับ augment นี้เนี่ยนะฮะเปิดมาเราจะได้สี่ทองนะครับ ดอกเบี้ยสูงสุดคุณจะสามารถเก็บได้ถึงเจ็ดทองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆเก็บดอกเบี้ยครบห้าสิบทองนะครับ คุณจะได้เงินเพิ่มอีกสามสิบทองนะครับ เป็น augment ที่ เล่นกับความรวยนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่า combo ของเราในวันนี้เนี่ยเป็น combo ที่หลายๆคนนะฮะคอมเมนต์กันมาใน community เยอะมากว่าพี่ combo นี้แม่งเล่นยังไงวะจะปลดล็อกตัวละครตัวนี้ทำยังไงนะครับอ่าแน่นอนอยู่แล้วครับ นั่นก็คือเจ้า Ryze นั่นเองนะครับ combo Ryze นะฮะตัวของ Ryze เนี่ยวิธีปลดล็อกของมันนะครับ ก็อาจจะฟังดูแล้วงงๆนะฮะก็คือเราจะต้องเปิดเผ่าทั้งหมดสี่เผ่าแล้วก็ขึ้นเลเวลเก้าให้ได้นะครับสี่เผ่าในที่นี้เนี่ยมันจะแยกแตกต่างกับสายนะครับ สายกับเผ่าจะไม่เหมือนกันนะฮะทางด้านของเผ่าเนี่ยก็จะเป็นพวกอ่าไอโอเนียยอนเดนเอ่อเดเมเคิลอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือพวกนี้มันจะเรียกว่าเผ่านะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นสายเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบเอ่อ Warden อ่า Defender อะไรพวกนี้มันจะเป็นสายนะครับเดเมเคิลอะไรเขาอ่านเดมาเซียฮัลโหลนะครับก็เดมาเซียไอโอเนียยอร์เดนเนี่ยจะเป็นเผ่านะครับ ส่วนสายจะเป็น Defender Warden อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วเราต้องทำให้มันติดสี่เผ่านะครับ อย่างต่ำนะฮะ พร้อมกับขึ้นเลเวลเก้าถึงจะสามารถปลดล็อก Ryze ได้นะครับ ในช่วงต้นเกมผมก็ตั้งบอร์ดมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เล่นเจ้าซินเชาเนี่ยนะฮะ มันเชื่อมทั้งสองเผ่าเลยนะครับ เดมาเซียกับไอโอเนียนะครับ ก็เป็นตัวละครตัวเดียวที่มีสองเผ่าถือว่าคุ้มมากนะครับ และจาวานนะเป็นเดมาเซียนะครับ Defender ก็เดี๋ยวเดมาเซีย Defender เนี่ยมันจะมีหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือการเลนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้การเลนในช่วงท้ายเกมด้วย ต้นเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากฮะ เราตั้งบอร์ดมาอ่ารอในภายภาคหน้าเท่านั้นเองนะครับ ช่วงแรกก็เก็บตังค์ไปก่อนนะครับ augment ที่เราหยิบมามันต้องเน้นในเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บอร์ดเราจะเล่น fast เก้านะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเอา augment คอมอ่า augment พวกแบบเงินมาดีกว่านะครับ ยังไม่ต้องไปเลือกพวก combat นะ ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ ก็หยิบมาเป็นอาลีครับ อาลีเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นของดีมากๆเลยนะฮะในการเล่น combo นี้เนี่ย เพราะว่าอาลีเราจะใส่ item อ่าของ Ryze ไว้ก่อนนะครับ พอได้ Ryze มาแล้วค่อยถอดของจากอาลีให้ Ryze นะครับ ตัวของอาลีเนี่ยนะฮะเป็นไอโอเนียนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ยเราใช้อาลีแบกไปได้ก่อนเลย
I fight for the dream of Demacia.
นี่ฮะ เป็นไอโอเนียนะครับ แล้วก็ในตานี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะฮะกดมานะครับ เราจะสามารถอ่านความสามารถของไอโอเนียในรอบแต่ละรอบได้นะครับ รอบนี้มันบอกว่าไอโอเนียเนี่ยจะได้รับหนึ่งทองทุกครั้งที่แชมเปี้ยนไอโอเนียโค่นล้มศัตรูครบสามครั้งนะครับ แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยอ่าปั้นเจ้าอาลีไว้เลยนะครับ เพื่อที่มันจะได้สามารถแบบอ่าสังหารได้เร็วๆนะครับ แล้วเราจะได้ตังค์เยอะๆนะครับ แต่ item ที่ผมใส่ให้กับเจ้าลัมเบอร์ก่อนเนี่ย เพราะว่าผมต้องการให้อ่ ลัมเบอร์เนี่ย ใส่ item หนึ่ง หนึ่งรอบสองชิ้นเนี่ยจะสามารถปลดล็อกป๊อปปี้ได้นะครับ ลัมเบอร์เป็นยอร์เดนนะฮะ อืม ถ้าใครแบบว่าจำได้ว่าตัวละครไหนใช้วิธีการยังไงในการปลดล็อกเนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถแบบอ่าคิด combo เชื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ฮะ เพียงเท่านี้ผมก็สามารถปลดล็อก น้องป๊อปปี้ได้แล้วนะครับ combo ของเราต้องใช้ป๊อปปี้ด้วยนะเพราะว่าป๊อปปี้นี่เป็นอ่ายอร์เดนนะครับแล้ว ก็เดมาเซีย
Today's the day I find that hero.
อย่างที่บอกครับว่าตัวละครไหนก็ตาม
I hope the hero likes me.
นะที่มันมีสองเผ่าอยู่ในตัวเดียวกันเนี่ยคุ้มมากๆเอามาเล่นนะครับ แล้วก็ยัด item ให้กับอาริเลยฮะ จริงๆอีกชิ้นหนึ่งของอาริถ้าจะให้ดีก็เป็นกุนซูก็ได้นะครับอาริก็จะได้แบบ skill รัวๆไปเลยนะฮะ ในช่วงแรกนี้ดูบอร์ดผมนี่ครับแพ้ต่อเนื่องยาวๆเลยฮะคือไม่องไม่เอาอะไรเลยแต่ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าเราต้องการ ดอกเบี้ยอยู่แล้วครับผม econ เราแบบสวยๆเลยนะ โอ้บ้านนี้บอร์ดอย่างแน่นเลยครับ และอาริผมยังไงครับพยายามที่จะ ปา skill ไปครับโอ้แต่ซีออนมันก็แข็งอยู่เอาเรื่องนะ skill ไป skill ไปบรับ อืม มีการตะโกนนะเดมาเซีย แต่ตอนแรกอะผมอ่านไม่ออกเลยนะว่า combo แม่งอ่านว่าอะไร ตอนแรกคิดว่าเดมาเคิลดิมิเคิลไม่ใช่
How's that for a Bandle City beatdown?
ดี เดมาเซียเออยังไงมันก็อ่านได้แค่เดมาเซียแหละกูโง่เองไม่มีอะไร <laughs> เราว้ามากันต่อที่ wave สามจุดสองเลยนะครับอันไหนน่าสนใจบ้างฮะ อันขวาเนี่ยนะครับสังเกตดีๆนะอันขวาเนี่ยมันเป็น augment ที่บอกว่า คุณจะได้ระดับสูงขึ้นหนึ่งระดับจริงๆมันแปลผิดนะครับลูกศรมันชี้ลงนะฮะรีทิ้งไปเลยนะครับ เราตัดสินใจหยิบอันกลางนะฮะแพ็กเกจช่วยเหลือนะฮะเพื่อที่จะทำให้เราสามารถตั้งบอร์ดขึ้นเลเวลเก้าให้ไวที่สุดนะครับ ตอนนี้นะผมก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะกับ combo ของเรา เลือดอยู่ล่างสุดเลย สภาพ ก็ไม่เป็นไรฮะเราตั้งใจไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะพังงาดอีกทีนึง แต่ผมชอบนะ ไอความสามารถของไอโอเนียเนี่ยมันแบบแปลกดีอะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ผมยังตั้งไอโอเนียไม่ได้เลยนะครับยังขาดไอโอเนียหนึ่งตัวนะ จริงๆเราจะอาจจะต้องใช้เจ้าเชนอะไรพวกนี้มาก่อนนะครับ เพราะว่าไอโอเนียมัน ถ้ามันได้ได้สามไอโอเนียไวมันก็ดีอ่ะมันก็เสกกันให้เราได้เรื่อยๆอ่ะ แต่อาริผมมันก็ยังฉายแสงอยู่นะ เออเออ เฮ้ย skill ไปปับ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  เก่งมากเลยนะอาริเนี่ย
Can't outrun a fox.
หลายคนแบบว่ามองข้ามไปนะฮะ เล่นอารินี่แม่งอย่างตึงเลยนะ เราเริ่มชนะแล้วครับ แล้วป๊อปปี้สองดาวครับผม เออ ขอไปแอบดูบอร์ดอื่นสักนิดนึงนะว่าเขาเล่นอะไรกันบ้างครับ บ้านนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ มอนโดอย่างแน่น นี่ก็วอย อันนี้ก็อะไรอ่ะ อันนี้ Defender Jordan ต้นข้าวเล่นวอยทับกันนะจ๊ะ อ่า อันนี้ b บ w เทอร์ เอ้ย อันนี้มีทัพพีด้วยครับ แต่จะไปเล่นเป็นอะไรอะ Shadow เหรอ แล้วก็บ้านสุดท้าย อ้าว กดออกแม่งเลย <laughs> เอาออกทำไมอ่ะ ไม่สนใจครับ เรามาดูในเกมกันต่อฮะ ว่าอาริผมมันจะฉายแสงขนาดไหน เดี๋ยวผมจะให้ดูความเก่งของอารินะครับ มันแบบ มันแรงนะเว้ย เนี่ยดูเลยบลึบแรงปะวะ แรงดิวะ เออ มันโดนหลายเป้า หลายเป้าด้วยนะครับ โดนมากกว่าหนึ่งเป้าอ่ะ ใช่ไหม หรือว่าผมเข้าใจผิด แต่ผมรู้สึกว่ามันแรงอยู่นะ ทุกครั้งที่กูชมใครก็ตามนะ มึงไม่เคยแสดงศักยภาพให้กูดูเลย ขึ้นเช้าแข็งๆหน่อย เออเรียบร้อย กูแตกเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย เพิ่งจะชมอยู่แบบแมป ผมพาเพื่อนๆว้ามาที่ สี่ขีดสอง เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไง combo ของเรามันเป็น combo fast nine อยู่แล้วนะฮะ ช่วง wave แรกๆก็ไม่มีอะไรนอกจากเก็บตังค์นะฮะ เรามาดู augment กันดีกว่าว่าไหนน่าสนใจบ้างนะครับ อืม อันแรกอันกลางอันขวาต้องบอกเลยนะว่า เฉยๆอ่ะ อันซ้ายนะครับ น่าจะดีสุดแล้ว มีตัวละครสุ่มมาให้บวกกับทองอีกนิดๆหน่อยๆ อ่ะ หยิบมาเลยครับ ตัดสินใจละ เราเน้นการเงินดีกว่านะ บอร์ดของผมตอนนี้นะครับ เป็นสามไอโอเนียนะครับ ปลดล็อกทางด้านของเจ้าเคนเนนมาได้นะครับ ตัวของเคนเนนเนี่ยวิธีปลดล็อกก็คือทำตัวละครให้ได้ อ่า เท่าไหร่นะ แปดดาวนะครับ รวมกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นยอนเดน Defender ไอโอเนียนะครับ รวมกันให้ได้แปดดาวก็จะสามารถปลดล็อกเคนเนนได้ครับ และดูครับ ไอเทมของเรานะฮะ มาแบบแน่นๆเลยครับ ให้กับทางด้านของอาริ อาริสองดาวเนี่ยแหละ ฉายแสงผมจะบอกให้ อืม ต่อจากนี้ผมจะไม่แพ้ใครแล้วนะ ยกเว้นเว็บนี้ มันยังไม่ถึงเวลา แต่เห็นไหมเงินมันเด้งเรื่อยๆครับ เวลาอาริมันสังหารได้ครบสามตัว เห็นไหมเนี่ย มีเศษเงินเด้งขึ้นมา แล้วดูเงินในบัญชีผม แปดสิบสอง เชี่ย เงิน แปดสิบสอง อ่ะ คือแบบว่า เตรียมปั๊มบอร์ดขึ้นเวลเก้าได้เลยนะ แต่ว่าต้องลงให้ครบสี่เผ่าก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีทากอน มีไอโอเนีย มีเดมาเซียนะครับ แล้วก็มียอร์เดน จริงๆผมครบแล้วนะ เออ ผมสามารถปั๊มบอร์ดขึ้นเลเวลเก้าเพื่อปลดล็อก Ryze ได้เลยนะเนี่ยตอนนี้ แต่ว่า ถ้าปลดล็อกตอนนี้มันก็จะแห้งๆอยู่นะครับ การเงินอาจจะแบบ แห้งเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปปลดล็อกกันเว็บ สี่ขีดสี่ แล้วกันนะครับ เว็บ สี่ขีดห้า ผมยังสามารถเสียเลือดได้อยู่ โอ้
Master Kennen, surely this isn't how you intend to greet an old friend.
ตัวดู ค่อนข้างแน่นนะเนี่ยบ้านนี้ ยังไงครับปรับปืบปั๊บ อาริสไลด์หนอนมาวืบฟ้าฟูฟีฟ้าบนี่ฮะเงินเด้งครับ ทึบชับโฉเชชะเชอะชื้อเอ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 อดึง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  ไปวัยรุ่นโอ้อาริตีโคตรเร็วครับผมเพราะว่าใส่กุนตัวสแต็กไปนู่นจะสองร้อยละ
Can't outrun a cloud.
เอาละครับต่อจากนี้แหละเป็นของจริง ข้ามมาที่ สี่ขีดห้า เลยครับไม่ให้เสียเวลาฮะ กับการเงินตอนนี้แปดสิบแปดครับผมอย่างเยอะเลย เออก็เดี๋ยวผมจะ
Good to see you again, old friend.
ปั๊ม บอร์ดขึ้นเลเวลเก้าเลยครับ แต่มันยังไม่ปลดล็อกไลน์นะครับมันจะปลดล็อกในรอบต่อไปนะครับ ก็คือ วิธีปลดล็อกมันก็คือขึ้นเลเวลเก้าแล้วก็ในบอร์ดเนี่ยมีสี่เผ่า ในการต่อสู้หนึ่งครั้งถึงจะปลดล็อกได้นะครับ
Fate made you. Unmake you.
ก็ต้องรอรอบต่อไปนะเราถึงจะสามารถปลดล็อกเจ้าลายได้ สำหรับ wave นี้ก็ใช้อาริ ตบไป อาริผมมันตึงอยู่แล้ว นี่ปาบปูโอ้โหดูดิ โคตรเอาอ่ะ เฮ้ยเสกเงินเรื่อยๆเลยครับเพราะอาริแม่ง damage มันหนักไง เนี่ย ทำยังไงผมก็รวยขนาดขึ้นเวลเก้าเงินยังเหลืออยู่ห้าสิบอ่ะ นี่คือความลับของสุลต่านนะครับก็คือ เนี่ย ตัวไหนเป็นไอโอเนียใช้ตัวนั้นแบกนะครับแล้วปลดล็อกไลน์แล้วนะครับ แบบง่ายๆเลยเห็นนะเพียงแค่นี้คุณก็จะได้ไลน์มาเล่นแล้วนะครับ แล้วหลังจากที่ได้ไลน์มาครับผมเอาไลน์แทนอะไรดีวะ อืมผมว่าตอนนี้ถ้าเอาไลน์ลงเนี่ยเราจะต้องถอดอาลีออกซึ่งผมมองว่าอาลีมันยังเก่งอยู่นะ ผมยังไม่ถอดอาลีออกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ เอาซินชาวยืนหน้าตัวเดียวไปเลยนะครับมันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมนะฮะเพราะว่าผมอยากจะปลดล็อกเซตนั่นเองนะครับ เซตเนี่ยวิธีปลดล็อกก็คือจะต้องเอา unit หนึ่งตัวยืนแถวหน้าหนึ่งตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือต้องยืนแถวหลังหมดเลยนะครับลักษณะแบบนี้ สู้หนึ่ง wave
Storm within you clouds your judgments, Master Ken.
wave นี้อาจจะแพ้อยู่นะเพราะว่าผมต้องจำเป็นที่จะต้องวางบอร์ดแบบนั้นนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกเซตนะฮะ เพราะว่าถ้าผมเอาอาริออกเนี่ย ไอโอเนียมันจะหายเว้ย เออผมอยากให้มันมีไอโอเนียอยู่ในบอร์ดนะครับก็เลย ยอมตั้งบอร์ดแบบเมื่อสักครู่นี้ ไหวปะ แต่เหมือนจะไหวไงซินเชาเราก็ไม่ได้กระจอกนะดูดิยังไม่ตายเลยครับยืนหน้าตัวเดียว เออไหวไง เอาเรื่อง อย่างนี้ไหลยาวครับเซตหลุดมาแล้วปลดล็อกเซตได้แล้วฮะ ซื้อเซตเลย เซตย่อ
Mama always said I had her temper.
เจ้าออนเนี่ยมีไว้ก็ได้นะครับ มันก็ช่วยทำให้เราสามารถเสกไอเทมดีๆได้ยาวๆเลยนี่ครับ ผมยกไอเทมให้กับไลน์เลยครับ แล้วก็เซตลงให้ติดคอมไอโอเนียเหมือนเดิม ตั้งบอร์ดครับ กลับขึ้นมาในตำแหน่งปกติ และต่อจากนี้ก็คือนรกของพวกแกแล้วครับ อืมพูดเป็นหนังการ์ตูนไปได้ แต่ผมค่อนข้างโคตรรวยอะ แต่ต่อจากนี้จะไม่รวยแล้ว เพราะว่าเราถอดอาริออกไปแล้วนะครับ เพราะตัว damage ของเรามันไม่ใช่ไอโอเนียไง มันก็เลยไม่ได้เด้งตังบ้าบอแบบเมื่อกี้แล้ว
Not Draven. Draven.
ของเรานี้อย่างเยอะเลยครับ อือหือปลดล็อกติ๊กด้วย ปลดทำไมวะไม่ได้ใช้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่ม reroll หาตัวละครเพิ่มนะครับ กับการเงินตอนนี้หนึ่งร้อยหกโอ้โห จะบ้าตาย
Shurima's legacy will endure.
เฮ้ย ไอ อาเซียนี้ได้ใช้อยู่นะเนี่ย เอาลงแทน ไป ลอริส โอเค จากนั้นเราตั้งบอร์ด แล้วก็ go กันเลยดีกว่าครับ เอ่อ เอาดาบมาทำเป็นสเปียลโชจิน แล้วก็ยัด อันนี้ให้ โอเค เดือดๆครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ reroll นะ ผม ผมมัวแต่ set board อยู่ครับ ให้มัน โอ พี ที่สุด ความสามารถของไลนะครับ ยิ่งเรามีเผ่าอยู่ในบอร์ดเยอะเท่าไหร่เนี่ยนะครับ skill ของไลเนี่ยก็จะแรงขึ้นนะฮะ มันจะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ละเผ่า อย่างตอนนี้เนี่ย เดมาเซียนะครับ สามารถ สามารถสังหารเป้าหมายได้ทันที ที่มีพลังชีวิตต่ำกว่าเท่าไหร่อ่ะ เมื่อกี้ผมอ่านไม่ทัน แต่ว่าเนี่ยสังหารให้ดูแล้วหนึ่งคน ยิ่งลงเผ่าเยอะเท่าไหร่อ่ะ skill ของไลก็จะยิ่งโกงขึ้นนะครับ อืม ต่ำกว่าสิบสี่ใช่ไหม เดี๋ยวขออ่านอีกรอบนึงนะฮะ ไม่ชัวร์ อ่า พลังชีวิตต่ำกว่าสิบหกหน่วยในทันทีอะไรวะเนี่ย แค่สิบหกหน่วยเองเหรอ ผมว่าไม่น่าใช่นะ คลื่นพลังกระจายสร้างความเสียหายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะมาก บอร์ดเราตอนนี้คือน่าจะชนะได้เรื่อยๆแล้วครับ ไฟลุก นี่อ่านต่อครับ ทากอนฮิลพันธมิตรที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ทำได้ ยอร์เดนเป้าหมายที่โดนขนาดตัวเล็กลงลดความเสียหายที่พวกเขาทำได้ลดลง อ๋อ ก็ค่อนข้างดีนะ เออ พลังชีวิตต่ำกว่า สิบหก หน่วยเกาะนะครับ สำหรับเดมาเซีย เนี่ย skill ของไลอ่ะ เวลาปาไปแม่งแบบติดผลตามเผ่าที่เราเล่นอยู่ใน combo ดีมากๆเลย ปุบปับปุบปับ อือหือ อื้อหือ รุนแรงเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย ใครวะจริง โอ้โห โคตรแรงเลย จริงแรงจัด แต่การเงินผมเจ็ดสิบเอ็ดอะ น้อนๆรวยมาก นี่ไล่มาอีกตัวหนึ่งครับ นาทีนี้ปั๊มบอร์ดขึ้นสิบไปเลย
Stand against
รีหาสองดาว
Will lead the charge from the strength of Demacia.
การเล่นสองดาว นรกมาแล้วมึงกูเวล สิบแล้ว
Have you seen my bear Tibbers?
โคตรรวยเลยอะดูดิรวยจัด
The dragon nears.
ๆอ่ะลงนี่ไปด้วยครับชาวาน่าเฮ้ยของดีฟิกเกอร์เบด ยก item ก่อนครับ ฟิกเกอร์เบดน่าจะต้องให้อาเซียปะ
You're the emperor of mashed potatoes and gravy.
ต่อจากนี้เราน่าจะไหลยาวๆได้แล้ว ปุบปับปุบปับ อือหืออือหือ โอ้โห โคตรแรง มาดู damage กันสักนิดนึงโหแล้วปลดล็อกได้อีกหนึ่งตัวว่ะ damage โอ้โหปลดอีกสอง อ้าปลดอะไรเยอะแยะ ไป เอาอะไรดีเนาะ blue buff เหรอก็ไม่แย่นะจริง blue buff ก็ ก็ได้นะ ตัดสินใจเอานี่ดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะปั้นเซตแล้วผมอยากให้เซตมันสามารถฉายแสงได้บ้าง เซตเราแม่งเอามาไม่ได้แค่ให้ติด comp ไอโอเนียนะอุ้ยแล้วทาริกสองดาว
Embrace the cosmos.
ลงแทนชาวาน่าเลยครับนี่
Emperors have no rivals, Zeref.
เลส
Only liabilities.
อืมการเงินสามสิบสี่อาร์ทอกนี่ปกติเขาจะไปเล่นกับ comp อะไรวะ
You are but my shadow, Zeref.
comp เอเดอร์โอ้โหมาอีกสองตัวสวยครับ
Shurima's legacy will endure.
แน่นๆ เลย บอร์ดเราตอนนี้ใครเจอก็มี ก็มีหนาวกันหมดอะ
Has passed, Darkin.
บอร์ดอย่างเวอร์เลยอะ
Stay buried.
อันนี้คือ full combo นะครับ เชื่อมกันอย่างเยอะเลยดูดิ ดูดิ เผ่าแม่งแบบโอ้โหโคตรบ้า
Shine once more before the end.
ปุ๊บปั๊บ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  skill ของไลนี่ออกอย่างไวนะครับเราใส่ทั้งกุนซูแล้วก็ใส่ทั้งเด้ง mana ส่วน damage ก็คือ cri และแถมมีเจาะเวทจาก Ionic Spark อีก ติด top four เลยชิวๆในแต่ละรอบนะครับได้ charm ด้วยนะฮะอันนี้เขาเรียกกันว่า charm นะครับ ก็คือความสามารถพิเศษในแต่ละรอบนะแต่ต้องยอมเสียหนึ่งสล็อต ในการ reroll ไปนะครับความสามารถจากตัวนี้นะ อันนี้คือโหดจัดละไม่น่ามีใครสู้เราได้นะครับ เดี๋ยวเรา reroll เล่นๆทำลายสามดาวไป แต่การเงินเรายี่สิบ เงินเงินดูขัดสนนะตั้งแต่ทิ้งน้อง น้องอาลีไปอ่ะ โหบ้านนี้ตัวอย่างแน่นเลยฮะเดี๋ยวขอลองของหน่อยดิ ทิ้งสามดาวมอนโดสามดาวเคียวไป ปึกปักปึกปักปึกปัก อือหืออือหือ หมายขอดูหน่อยว่ามันจะขนาดไหน อุ้ยอุ้ยขาดลอย วาร์ปกันมาที่เวฟสามขีดหกเลยแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะบอร์ดของเรานะครับเรียกได้ว่าสองดาวทุกตัวแล้วฮะ และไอ้เจ้าออนเนี่ยมันเสก item มาให้เรื่อยๆเลยครับแล้วก็ได้มาเป็นชิ้นนี้นะฮะ เออ ก็ชิ้นนี้เนี่ยมันเป็น item ที่จะต้องยืนเพียงคนเดียวนะครับถึงจะได้พลังชีวิตเพิ่มอีกสี่ร้อยหน่วยนะฮะ นี่ครับผมก็เลยตัดสินใจให้มันยืนแบบโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ตรงนี้เลย ไปครับเซตไหลเข้าไปข้างในแล้ว ปุมปั๊มปุมปั๊มปุมปั๊ม สกง skill อย่างบ้าระห่ำเลย เออโอ้โหจริงจริงแม่งรัวจัด จริงรัวจัดจัดเออ เหลือสองคนสุดท้ายแล้วครับไฟเรายังลุกโชติช่วงชัชวาลอย่างนี้ใครมันจะต่อกรไหว แม่งมี emblem ไอ้นี่ด้วยเว้ย emblem อ่าอะไรวะน็อกซัต ผมเอาเป็นไททันมานะฮะเดี๋ยวใส่ให้กับเจ้าเซตนะครับให้เซตเราแบบว่า ไปบู๊กับเขาหน่อย เซตใส่ชิ้นนี้แล้วต้องยืนหลังมันไม่ได้ครับมันไม่ถูกโฉลกความเป็นเซตเลย ไปเซตหยอกเขาหน่อยไป ยืนหน้าเลยฮะ ส่วนชิ้นนี้เอาให้แท้งอย่างใครเลยป๊อปปี้ก็ได้นะป๊อปปี้ไม่ต้องแบบ ยืนหน้าอะไรกับเขาหรอก ถอยลงมาหน่อยนะครับให้มันไม่ติดกับใครเลย อืมต้องแบบนี้โอเคไปป๊อปปี้ let's go เลือดยี่สิบสามในเว็บหกขีดห้าฮะจะแตกหรือเปล่า ผมบอดอย่างแน่นนะ ของเขาอย่างเยอะเลยครับ โอ้เขาเล่นติ๊บโกบโคตรเยอะเลยนี่หว่า ติ๊บโกบกี่ชิ้นน่ะ แล้วมันพอที่ไหนล่ะ damage เรามันหนักกว่าเยอะครับ บอร์ดเราเรียกได้ว่าเป็นบอร์ด legend เลยก็ว่าได้นะฮะ combo legend ของเซต สิบเจ็ดนี้ฮะโอ้โหตบได้แจกเงินอีกครับรวยเกิน โอ้และนี่ฮะชามรอบนี้แม่งปล่อย skill อีกโคตร เดือด
All your life has led to this moment.
รีเล่นๆเลยดีกว่าตังเหลือ ออนสองดาวครับไล่ไป อึ๊บ อืมอืม ไลหายไปไหนวะไม่เชย ไม่เชยเลย อึ๊บอึ๊บโอ้โหมาครับอีกหนึ่งตัว สองดาวสองตัวแต่ว่า น่าจะจบแล้วปะเขาเลื่อนเหลือเจ็ด ถ้าจะให้เฟียวก็ขายทั้งบอร์ดแล้วก็ซื้อไลอะแต่ ไม่ทันนะครับ ถ้าเขาชนะเราได้อาจจะมีลุ้นไปยื้อที่ wave creep แต่ว่าพี่ไลเขาโหดจัดเลยฮะ skill หนึ่งดอกนี่บอกเลยว่ามีสยอง ปึมปั๊ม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 อือหืออือหือซอยซอย ซอย โบะ ซอยโบโบะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหรัวจัด โอ้ย โคตรเท่ฮะสำหรับ combo นี้ เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับวิธีปลดล็อกไลน์มันก็ยากนิดนึงแต่ถ้าทำได้แล้วมันก็จะชนะแบบง่ายๆแบบนี้แหละฮะ ฮู้ สนุกดีนะเล่น combo นี้เนี่ย ก็จบหนึ่งอย่างสวยงามนะครับถ้าเพื่อนทางบ้านชอบ combo นี้ก็ฝากกดไลค์ใจให้กันด้วยและเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าครับ